สำหรับคนที่ขี้ลืมจนต้นไม้ในบ้านมักโดนทิ้งให้เหี่ยว ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะต้นไม้มงคลบางชนิดเกิดมาเพื่อปัดเป่า ละลายความซวย ช่วยเรียกทรัพย์ และที่สำคัญ ทนเจ้าของที่ขี้ลืม 1. ลิ้นมังกร ผู้พิทักษ์บ้านจากพลังร้าย ลิ้นมังกรถือเป็นยามเฝ้าบ้านทางพลังงาน ช่วยกันสิ่งไม่ดี และช่วยปรับพลังไหลเวียนให้มั่นคง อยู่ได้นานแม้ลืมรดน้ำเป็นครึ่งเดือน ยิ่งอยู่ในบ้านนานยิ่งเพิ่มโชคลาภ เหมาะกับคนขี้ลืมขั้นวิกฤต เคล็ดมู ตั้งลิ้นมังกรไว้ประตูบ้าน พร้อมอธิษฐานเบาๆ ขอให้สิ่งดีไหลเข้ามาเหมือนลมหายใจ 2. กวักมรกต มือกวักเงินของคนไม่มีเวลา พลังของกวักมรกตคือ กวักทรัพย์ กวักโอกาส แถมต้นนี้ไม่งอแงกับเจ้าของเลย ลืมรดน้ำก็ทน ชอบแสงน้อยอยู่ในคอนโดได้ ยิ่งแตกหน่อเท่ากับยิ่งโชคลาภขยาย เคล็ดมู เวลาเช็ดใบให้ภาวนา ขอให้ช่องทางเงินชัดขึ้นแบบใบที่สว่างนี้ 3. เดหลี เสน่ห์ขาวบริสุทธิ์ ดึงพลังเมตตา แม้ใบจะตกตอนขาดน้ำ แต่รดน้ำครั้งเดียวฟื้นเหมือนเกิดใหม่ จึงถูกเรียกว่าพลังฟื้นชีวิต เหมาะกับคนขี้ลืมที่ยังอยากมีพลังเมตตาในบ้าน ฟอกอากาศดีมาก อยู่ในมุมแสงรำไรได้ เคล็ดมู เวลารดน้ำให้ตั้งใจ 3 วินาที เหมือนเติมพลังใจให้บ้านและตัวเอง 4. ยางอินเดีย พลังงานหนักแน่นเรียกความมั่นคง ใบใหญ่ดึงความมั่นคงความก้าวหน้า เหมาะกับคนทำงานที่กำลังสร้างอนาคต ลืมรดน้ำบ่อยๆ ยังรอด ใบเงาสวยแบบมงคล ยิ่งสูง ยิ่งเป็นสัญลักษณ์งานเติบโตต่อเนื่อง เคล็ดมู เช็ดใบแล้วพูดในใจ ขอให้ชีวิตฉันชัดเจนเหมือนใบนี้ 5. พลูด่าง ผู้เรียกความเฮงให้เข้าบ้านแบบไม่คาดคิด พลูด่างคือต้นไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์ ขึ้นง่าย โตไว และไม่งอแงเลย อยู่ได้แทบทุกมุมบ้าน ปลูกได้ทั้งน้ำและดิน สีด่างเหมือนพลังทองที่ช่วยดึงโชคเข้ามา เคล็ดมู เมื่อเห็นยอดใหม่ให้ตั้งใจหนึ่งลมหายใจ เพราะนั่นคือสัญญาณของสิ่งดีใหม่ๆ กำลังเข้ามา ไม่ว่าคุณจะขี้ลืมแค่ไหน ต้นไม้เหล่านี้คือผู้นำพลังดีที่อยู่เคียงข้างคุณ เลือกต้นที่ถูกใจ แล้วพลังนั้นจะส่งกลับมาหาคุณแน่นอน ขอให้โชคลาภ เส้นทางเงินและความราบรื่น เบ่งบานเหมือนใบไม้ที่เติบโตในบ้านของคุณค่ะ